เคยไหมครับเวลาเราเปิดคอมแล้วนะฮะ แล้วมันจะขึ้นแบบนี้นะฮะ อ่าขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับ ถ้าขึ้นลักษณะนี้นะฮะ แปลว่าถ่านไบออสเรานี่หมดนะครับให้เราเปลี่ยนถ่านไบออสนะฮะ มันจะให้เรา setting ในการกด เอฟ หนึ่ง นะครับ เอฟ หนึ่ง ที่แป้นพิมพ์นะฮะ เพื่อเข้าไป run setting นะฮะ setup เอฟ หนึ่ง ที่แป้นพิมพ์นะครับ อย่างนี้นะฮะก็คือตัวเนี้ยถ่านไบออสเราหมดนะฮะวันเวลาก็จะไม่ตรงนะครับ เราจะต้องตั้งเวลาตั้งอะไรต่างๆนานาใหม่นะครับ อ่ะทีนี้เราจะมาเปลี่ยนถ่านไบออสกันมาดูกันนะครับวิธีเปลี่ยนกันง่ายๆมากๆเลยนะครับ นะครับเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนถ่านนะครับไบออสนะฮะ อันนี้เป็นถ่านนะฮะผมซื้อมาเป็นของยี่ห้อฟิลิปนะไม่แพงฮะ ราคาหลักสิบไม่ถึงร้อยนะ แต่ถ้าเราไปร้านก็หลายบาทอยู่ครับ อ่ะสังเกตดูจะมีถ่านไบออสอยู่ตรงนี้นะฮะตรงนี้นะฮะ ให้เราเอา เล็บหรือว่า ไขควงปากแบนนะฮะแงะออกนะครับ เมื่อเราออกได้แล้วนะฮะนี่ลักษณะฐานเป็นอย่างนี้นะฮะ เราจะมาเปลี่ยนก้อนใหม่กัน วิธีเปลี่ยนนะฮะให้เราเอาฝั่งตรงนี้นะฮะ เป็นขั้วฝั่งนี้นะ ให้เอายี่ห้อนี้ที่เป็นยี่ห้อนี้ขึ้นมานะครับ ฝั่งนี้ลงไปนะฮะ เราก็จะเอาใส่ตรง ใส่จาก ที่ล็อกตรงนี้นะฮะแล้วก็กดตรงนี้ลงไป นี่นะครับ แล้วก็ กดลงไปนะฮะกดลงไปมันจะดังแก๊ก อ่ะโอเคเรียบร้อยฮะเดี๋ยวเรามาประกอบแล้วลองเปิดเทสกันดูนะครับ มาครับเดี๋ยวเรามาลองเปิดคอมพิวเตอร์กันดูนะฮะ เปิดกันดูเลย ลองเปิดคอมดูนะครับ อ่าเบื้องต้นมันจะให้เราเซตวันที่ก่อนนะฮะ เพราะว่าเราเพิ่งเปลี่ยนฐานมาใหม่นะครับ ก็กด เอฟ หนึ่ง ที่แป้นพิมพ์ไปนะครับ มาหน้านี้แล้วนะฮะเราก็ต้องตั้งเวลานะของผมเป็นเป็นบอร์ด ASUS นะฮะของผมที่ตั้งเวลาอยู่ข้างบนนี้นะฮะ อ่า ของท่านผู้ชมก็ ลองอ่านดูนะครับศึกษาดูว่าตั้งเวลายังไงนะฮะ ทีนี้เราก็ กดบันทึกไปนะฮะ กดบันทึกไป ไปโดยไปที่ exit นะฮะที่ออก exit ตรงนี้นะฮะ จากนั้นแล้วก็กด save นะฮะ save การเปลี่ยนแปลง save change เนี่ยนะฮะ กดตรงนี้เลย กดโอเคนะครับ รอสักแป๊บนะฮะ รอสักแป๊บนะครับ มันจะเข้า หน้าจอ Windows ให้เรานะครับ เรียบร้อยแล้วครับ มาดูที่วันที่ข้างล่างนะฮะ วันที่ข้างล่างนี้นะฮะ ก็ เป็นปัจจุบันแล้วนะครับ เป็นปัจจุบันแล้วนะครับ โอเคครับผม เรียบร้อยนะฮะ อันนี้คือวิธีการ เปลี่ยนถ่านไบออสนะฮะ ถ่านไบออสของคอมพิวเตอร์นะฮะ กรณีเป็น Windows หรือว่าเป็นอะไรต่างๆนะฮะ สามารถใช้วิธีนี้ได้นะ ของผมเป็น Windows เจ็ด Windows เก่าละ แต่ Windows อื่นก็สามารถทำเหมือนกันได้หมดนะฮะ การเซตค่า วันที่นะครับ ยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับ ว่ากันไป Channel ครับผม